รัสเซล เลมอน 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 นั่นมันตระกูลผู้ก่อตั้ง รัสเซล เลมอน ชนชั้นสูง แต่เสื้อผ้าของเขามัน ตรวจสอบแล้ว คุณเข้าไปได้ อะไร นายรู้จักเขารึ เขามาจากตระกูลเลมอน ตระกูลผู้ก่อตั้งน่ะ ว่าไงนะ แล้วทำไมสารรูปเป็นแบบนั้น ชนชั้นสูงไม่น่าแต่งกายแบบนั้น แสดงว่าตระกูลผู้ก่อตั้งก็ไม่ได้ใหญ่โตอย่างที่คิด นั่นสินะ เออ ใช่ ได้ยินว่าหอคอยสีขาวกำลังต้องการทหารรับจ้าง เขามาเพราะอย่างนั้นหรือเปล่า บ้าน่า เป็นถึงขุนนางแต่จะมาทำงานรับจ้างเนี่ยนะ น่ารำคาญชะมัดเลย พูดได้พูดไป เมืองหลวงคาเมล็อต หอคอยเวทมนตร์ สถานที่ของเหล่าผู้พิทักษ์ ครั้งหนึ่งฉันเคยทุ่มเทสุดตัว เพื่อจะได้เข้าไปที่นั่น เพื่อปกป้องไม่ให้ตระกูลต้องล่มสลาย ตูมหลังจากพ่อเสียไปในสงครามกับจักรวรรดิ เราต้องหลบหนีออกจากปราสาท ฉันต้องพยายามเข้าไปในหอคอยเวทมนตร์เพื่อฟื้นคืนดินแดนของเรา แม่ หึกหึก ไม่ แม่ของผมยัง เป็นความฝันที่ไกลเกินเอื้อม ฉันถูกขับไล่จากสถาบันก่อนที่จะได้รับอนุญาตให้เข้าไปที่นั่น รัสเซล เลมอน เธอน่ะสอบตก นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสถาบัน เธออาจจะเก่งเรื่องทฤษฎีแต่ไปไม่ถึงวงเวทที่สอง มันคงยากสินะที่ต้องอดทนต่อมานาตีบตันเส้นเลือด แทนที่จะเป็นจอมเวททำไมไม่มองหาเส้นทางอื่นล่ะ มานาตีบตันเส้นเลือด เพราะฉันเกิดมาพร้อมกับเส้นมานาที่บางและอ่อนแอ มานาที่ได้รับได้มีเพียงแค่จำนวนหนึ่งและไม่สามารถปล่อยออกมาได้ ฉันคือจอมเวทที่กระจอกที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ทว่าด้วยความบังเอิญในระหว่างที่ทำอาชีพทหารรับจ้าง ฉันเข้าถึงวงเวทที่สองได้สำเร็จ ถึงแม้จะเป็นจอมเวทชั้นสามก็ตาม สำหรับงานชั่วคราว เราขอปิดการลงทะเบียนแต่เพียงเท่านี้ พรุ่งนี้ค่อยกลับมาใหม่ ห๊ะ รอมาทั้งวันนะเฮ้ย เราจะทำอะไรได้ ขอทานไม่มีสิทธิ์เลือกผู้ให้ ได้ยินว่าพิพิธภัณฑ์มีงานชั่วคราวให้จอมเวท เราไปลองดูมั้ย พูดอะไรของแกวะ พวกเขาแค่มองหาคนทำความสะอาดเท่านั้น ชิ ถ้าเป็นงั้นฉันคงทนอับอายไม่ไหวเหมือนกันว่ะ เฮ้อ เอาก็เอา มหาพิพิธภัณฑ์ลูฟเรียม เราคือพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งของอาณาจักร พิพิธภัณฑ์ลูฟเรียมโถงทางเดิน เรามีชนชั้นสูงมาเยี่ยมชมทุกสัปดาห์ ดังนั้นที่นี่จะต้องสะอาดสะอ้าน โปรดคำนึงถึงความแรงของเวทลมที่ใช้ทำความสะอาดด้วย ถ้ามีอะไรเสียหายนั่นเป็นความผิดของคุณ เตรียมรับผลที่ตามมาได้เลย ยังไงก็เป็นของปลอมไม่ใช่รึ จะดราม่าอะไรนักหนา อะไร ที่นี่มันดูคุ้นๆ ห้องสายพันธุ์มหัศจรรย์ สายพันธุ์มหัศจรรย์ จุด ทำไมจู่ๆถึงสั่นขึ้นมา แหวน แหวนของแม่ ขาของฉันก้าวเดินไปเอง ราวกับถูกดึงด้วยโชคชะตา อ้าว อีกคนหายหัวไปไหน รัชเชล รัชเชล เลมอน รัชเชล แหวนสั่นแรงขึ้น ถ้ามีสิ่งใดที่อยากบอก หัวใจมังกรโบราณ หัวใจมังกร และแหวนที่ดูเหมือนดวงตามังกร ทำไมแกถึงร้อง สุบ แกพาฉันมาที่นี่ทำไม มันหยุดสั่นแล้ว หรือทั้งหมดฉันแค่คิดไปเอง ฉันนี่มัน อะไร เกิดอะไรขึ้น ยามที่หัวใจและดวงตาได้พานพบ เนตรอีกดวงจะเปิดขึ้น ข้าขอมอบโอกาสอีกครั้งให้แก่เจ้า นั่นคือตอนที่ฉันรู้สึกได้ โลกที่ขับเคลื่อนอยู่ได้เกิดรอยแยก และโชคชะตาที่รอคอยมานานได้เริ่มต้นขึ้น ดวงตาแห่งราชันมังกรเทพกำลังตรวจสอบข้อมูลของโลก ละ เลมอน เลมอน อะไร เสียงอะไรเนี่ย ของใครกันนะ ป้าก แอ๊ก ครับ ฉันรู้ว่าเกรดเธอดีแต่หลับในคลาสฉันอยากยั่วโมโหกันรึไงฮะ ศาสตราจารย์ฮิวเบิร์ต อะไร หึ เหอะ คิกคิก เอ๊ะ ฉันย้อนกลับมาอดีต